อ่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราพามาไหว้พระพุทธชินราชนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณครึ่งองค์ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ครับ แต่ว่า ทางวัดปั้นเป็นครึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นวัดบุตาวงศ์นะครับ ตั้งอยู่ที่ อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นเป็นพระพุทธชินราชนะครับ หน้าตักเก้าเมตรนะครับผม คือน้อยคนนะคนส่วนมากไม่ค่อยรู้จักนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพามาดูกันครับ นี่สวยงามมากครับ สวัสดีครับผม นี่นะครับอยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ องค์ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม หน้าตักเก้าเมตรนะครับ แล้วก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ประดิษฐานอยู่ที่วัดบุตาวงศ์นะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู องค์เต็มๆกันต่อนะครับผมไปครับ อ่านี่ครับ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับ หน้าตักเก้าเมตรนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นะครับ เป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หน้าตักเก้าเมตรนะครับผม มีการปั้นครับ นะครับ ปั้นพญานาคสวยงามครับ ปั้นพญานาคสวยงามครับนี่ครับ เป็นพญานาคคู่นะครับ นะครับ พญานาคคู่นะครับประดิษฐานที่ วัดบุตาวงศ์นะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อ่าเวลาคือใครว่างครับ มาเที่ยวได้นะครับ มาเที่ยวมาไหว้พระนะครับ นะครับ นี่ครับ อันนี้มีคล้องใส่ปลานะครับ แล้วก็ มีไซนะครับไซใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ องค์ใหญ่มากนะครับพญานาคองค์ใหญ่มากนะครับ พญานาคองค์ใหญ่ครับ อ้าวครับเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ โอ้ลายเกล็ดสวยงามมากครับพญานาคครับ อันนี้ครับเป็นชื่อเต็มนะครับ พระพุทธชินราชปราสาท พรนะครับบวรบุตาวงศ์นะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตแพลนครับแพลนลายพญานาคครับ นี่ครับด้านข้างก็จะเป็น ปั้นครับปั้น รูปเหมือนท้าวเวสสุวรรณครับแต่เป็น ครึ่งองค์ครับเป็นองค์ใหญ่มากครับองค์ใหญ่มากนะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นพญานาคครับ เป็นปั้นรูป รูปเอ่อรูปเหมือนพญานาคองค์ใหญ่นะครับ ปั้นล้อมไว้นะครับ สองตัวครับสองตัวองค์ใหญ่นะครับเกล็ดพญานาคสวยมากครับ อันนี้ต้นพิกุลทองครับนี่ครับ ต้นพิกุลทองครับเป็นพญานาคสองตัวนะครับอันนี้อ่าครับ ด้านหลังก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเป็นวัดตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้านครับ อันนี้จะเป็นหางพญานาคครับ นี่ครับมาเกี่ยวกันอยู่นี่ครับนี่ครับพญานาคครับ หางพญานาคครับ เป็นเลขแปดนะครับเป็นความร่ำรวยนะครับเกี่ยวกับความร่ำรวยไม่จบไม่สิ้นนะครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมแพลนตามไปนี่ครับไปดูกันครับตามกันไปครับ นะสวยงามมากครับเกล็ดพญานาคองค์ใหญ่ฮะ องค์ใหญ่ ใครที่มาบุรีรัมย์ก็สามารถแวะมา ไหว้พระนะครับทำบุญได้นะครับผม นะครับนี่ครับพญานาคสวยงามครับ เป็นพญานาคองค์ใหญ่นะครับ สองตนนะครับ คือปั้นได้สวยงามมากนะครับ เกล็ดพญานาคเนี่ยสวยงามมากจริงๆครับ อ่าต่อไปเรามาดูครับ เรามาดูองค์นี้ก่อนครับอันนี้เป็นองค์ดำนะครับ เป็นองค์ดำเป็นพระพุทธรูปองค์ดำนะครับเป็นพระพุทธเจ้าองค์ดำ นะครับหรือชาวบ้านเรียกง่ายๆคือหลวงพ่อองค์ดำนะครับ อันนี้ถอดต้นแบบมาจากประเทศอินเดียนะครับ นะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ นี่ครับเรียก เราก็จะเรียกว่าหลวงพ่อองค์ดำนะครับ เป็นการ เป็นการถอด นะครับ นะครับ ถอดแบบมาจากประเทศอินเดียนะครับนี่ครับนี่สวยมากครับ อันนี้ก็เรียกว่าเกศนะครับเกศพระพุทธรูปนะครับนี่ อันนี้เป็นเกศเป็นเกศต้นแบบนะครับ เกศต้นแบบที่เอาไปประดิษฐานอยู่ด้านบนครับนี่ครับด้านบนองค์ พระพุทธชินราชนะครับนี่ครับด้านบนนะครับ นี่ครับนี่ เป็นเกศนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเราไปดู ท้าวเวสสุวรรณครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผม ที่เราเห็นนะครับ นี่เป็น ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ใหญ่นะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ เป็นการปั้นแบบครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์เป็นองค์ใหญ่มากครับ องค์ใหญ่มากครับสวยงามครับ องค์ใหญ่มากนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะให้ไปดูด้านหลังครับนี่ครับ ถ้าถ้าเรามองจากมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ คอยปกปักดูแลครับ นี่ครับคอยปกปักดูแลครับ โอ้สวยงามมากครับ แล้ววันนี้ก็ท้องฟ้าเป็นเต็มใจด้วยนะครับ ท้องฟ้าสีครามสวยงามครับ โอเคครับถ้าใครว่างครับ ถ้าใครมาบุรีรัมย์นะครับแล้วผ่านครับเป็นทางผ่านก็ สามารถแวะมาเที่ยวมาไหว้พระได้นะครับผม นะครับ อยู่ที่วัดบุตาวงศ์นะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดสวยๆในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ ที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ครับในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ขอบคุณมากมายครับขอบคุณมากมายนะครับผม